สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้องก็ถือว่าบ่าวสมจิตก็หายหน้าหายตาไปดนเติบพี่น้อง สองสามทิศและบ่ได้ลงคลิปก็กินฮอต เอฟ ซี อ่าทุกท่านทุกคนอยู่พี่น้องอ่าติดภารกิจพี่น้องเอ้ยคาเวียกเลยบ่ได้ทำคลิปก็เพิ่งจะมาทำคลิปมื้อนี้เนาะพี่น้อง อ่าเป็นจังไดพี่น้องอากาศทางฝั่งไทยทางต่างประเทศสำหรับอ่าอากาศทางบ้านบ่าวสมจิตกับมื้อนี้ก็ ค่อนข้างจะลมพี่น้อง สองสามวันนั่นก็ฮ้อนมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะลมหนาวแล้วก็มีมืดคือฝนสิตกน่าจะเป็นมืดอ่ามืดลมเพิ่นว่าหาพี่น้องถืออากาศมีการเปลี่ยนแปลงอ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตก็อ่าได้รับข้อมูลมาจาก เอฟ ซี พี่น้องที่ชาวฝรั่งท่านหนึ่งเพิ่นได้ทำคลิปว่าอ่าประเทศไทยเจริญกว่าประเทศเยอรมันอ่าสมจิตอ่าสมจิตเบิ่งหัวข้อคลิปก็สมจิตก็ยังงงอยู่ว่าอ่าประเทศไทยเพิ่นเจริญอ่ากว่าเยอรมนีทางด้านใดแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลายคนก็คงสิฮู้ว่าประเทศเยอรมนีก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ว่าอ่าเป็นประเทศแหล่งอุตสาหกรรมเนาะพี่น้องถือว่าเจริญอันดับต้นๆของโลกแต่ว่าคนเยอรมันอ่าเพิ่น เป็นคนเว้าเองเพิ่นเป็นคนทำคลิปเองเนาะพี่น้องเว้าเองหรือว่าเพิ่นสิอวยหรือว่าเพิ่นสิเว้าความจริงก็ให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งคลิปของเพิ่นเองเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวสมจิตก็เบิ่งสุดแล้วพี่น้องก็อ่ารู้สึกอ่าสังเกตได้แล้วก็สัมผัสตัวจริงในสิ่งที่เพิ่นเว้าว่าประเทศไทยอ่าพัฒนาไป อ่าไกลแล้วเนาะพี่น้องอ่าเพราะว่าบ่าวสมจิตเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็ได้สัมผัส อ่าแต่ละข้อถึงสิบเอ็ดข้อที่เพิ่นพูดมานั้นเนาะพี่น้องถือว่าอ่ามีความเป็นจริง และเจริญกว่าเยอรมันนี่หรือว่าบ่เจริญกว่าก็ให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นทำออกมาเพิ่นจะได้เปรียบเทียบอ่าความเจริญระหว่างไทยกับอ่าเยอรมนีมีความแตกต่างกันจังใดเป็นหยังประเทศไทยจึงเจริญอ่าด้านต่างๆกว่าเยอรมนีเนาะพี่น้องอ่าหลายคนก็อาจจะได้เบิ่งได้ชมแล้วพี่น้องแต่ว่าอ่าบางคนที่ยังบ่ทันเบิ่งก็ถ้าเบิ่งชมคลิปนี้ก็อาจจะภูมิใจเนาะพี่น้องบ่าวสมจิตก็อ่าดีใจแทนอ่าพี่น้องชาวไทยที่มีคนต่างชาติมาชื่นชมแล้วก็อ่าจัดอันดับให้คนไทยได้รู้ว่าอ่าประเทศไทยไปได้ไกลแล้วทุกวันนี้
คนคงคิดว่าประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่เจริญเจริญกว่าประเทศไทย ซึ่งเขาอาจจะคิดว่าที่เยอรมันทั้งหมดเจริญกว่าเมืองไทย แต่พูดได้เลยไม่จริงเลยครับ มีหลายหลายอย่างที่เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมันตั้งเยอะ
ฮะ
ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่าง สิบเอ็ด ข้อที่เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมัน หนึ่ง. อินเทอร์เน็ตที่เมืองไทยเร็วกว่าเยอรมันเยอะมากเลย พูดถึงอินเทอร์เน็ตที่เขาใช้กันที่บ้านหรือในออฟฟิศนะครับ ตามรูปนี้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เมืองไทยติดอันดับที่ สิบ ในโลกเลย
ฮะ
เยอรมันติดแค่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด สองสแกนจ่ายกับ
โอ้โห
คิว อาร์ Code ที่เมืองไทยยิ่งที่กรุงเทพได้แทบทุกที่แม้แต่ร้านค้าข้างทางก็สแกนจ่ายได้ที่เยอรมันไม่ค่อยมี สาม พวกแอป
น่ะ
Messenger อย่างเช่น Grab Line Man และ Lalamove ที่ทุกคนส่งของได้ทันทีที่เมืองไทยมีพร้อมใช้ราคาถูกไม่แพงเลยแต่ที่เยอรมันไม่มี สี่ Counter Service เหมือนในเซเว่นที่เมืองไทยเป็นเรื่องปกติมีนานมากแล้วที่เยอรมันไม่มีหรือไม่ค่อยมีเลย
โอ้
ห้า ร้านค้าสะดวกซื้อที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันที่เมืองไทยมีแทบทุกที่เป็นเรื่องปกติมากที่เยอรมันไม่มีหรือมีน้อยมากครับ หก โอนเงินกับมือถือผู้รับได้ทันทีก็ที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดามากเลยแต่ที่เยอรมันไม่เลยต้องรอหนึ่งวันบางครั้งนานกว่านั้นอีก
ใช่
เจ็ด ขอบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ได้ทันทีที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นแต่ที่เยอรมันไม่เลยต้องรอเป็นอาทิตย์หรือนานกว่านั้นอีก แปด ขอซิมการ์ดใหม่ได้ทันทีที่เมืองไทยเป็นเรื่องปกติก็เป็นอย่างนั้นถ้าทำซิมการ์ดหายที่เมืองไทยขอใหม่ได้ทันทีเลยที่เยอรมันไม่เลยต้องรอเป็นอาทิตย์หรือนานกว่านั้นอีก เก้า ดูช่องโทรทัศน์ของรัฐบาลฟรีที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นแต่ที่เยอรมันไม่เลยเขาคิดเงินเดือนละประมาณสิบแปดยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบบาทและที่สำคัญเขาบังคับทุกคนต้องจ่ายดูช่องรัฐบาลเยอรมันหรือไม่ดูโทรทัศน์หรือไม่ดูมีโทรทัศน์หรือไม่มียังไงก็ได้ก็ต้องจ่ายเลือกไม่ได้เขาบังคับเลยคนต่างประเทศที่อาจจะยังพูดเยอรมันไม่เก่งหรือฟังไม่ออกเลยก็ดูช่องรัฐบาลของเยอรมันไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ได้เขาต้องจ่ายทั้งที่เขาไม่ได้ดูอันนี้เรียกว่าไม่ทั้นสมัยก็มันไม่ดีสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับต้องเสียตังค์สำหรับอะไรที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ดูโทรทัศน์ไม่ได้ดูช่องรัฐบาลได้ยังไงได้ต้องเสียตังค์ให้เขา
โอ้โห โอ
สิบ คิดค่าไฟฟ้าตามที่ใช้จริงทุกเดือนที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติตั้งแต่นานมากแล้วแต่ที่เยอรมันไม่เลยเขาคิดค่าไฟฟ้าตามที่ใช้จริงแค่ปีละครั้งแต่ยังไงก็ได้ต้องเหมาจ่ายให้เขาทุกเดือนตามที่เขาคำนวณให้เราหรือความจริงตามที่เขากะมากกว่าตามการใช้ไฟฟ้าเราในปีก่อนอย่างนั้นก็ไม่ดีเลยสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับไม่เจริญไม่ทันสมัยควรคิดค่าไฟฟ้าตามที่ใช้จริงทุกเดือนเหมือนที่เขาทำกันที่เมืองไทยอย่างนั้นเรียกว่า consumer friendly ก็ดีสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมครับ สิบเอ็ด ดนตรีสดเจริญกว่าที่ประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับมีนักดนตรีเก่งๆแทบทุกที่เลยที่เมืองไทยที่เยอรมันไม่เลยดนตรีสดน้อยมากและส่วนใหญ่นักดนตรีที่เยอรมันเล่นสดไม่ค่อยเก่งเพราะเขาไม่ค่อยมีโอกาสเล่นสดไม่ค่อยมีโอกาสฝึกแต่ถ้าเขามีโอกาสเล่นสดบ่อยครั้งก็ไม่ได้เงินหรือได้เงินน้อยมากเห็นไหมครับมีหลายอย่างที่เมืองไทยเจริญกว่าเยอรมันและในความจริงก็มีมากกว่านั้นอีกตั้งเยอะพี่น้องคิดยังไงเรื่องนี้ครับ
โอ้ อ่านั่นก็แม่นมุมมองความคิดเห็นของชาวต่างชาติหรือว่าชาวยุโรปที่เพิ่นเคยมาเมืองไทยเคยได้สัมผัสกับเมืองไทยอ่าเพิ่นมาตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองไทยอ่าก็ถือว่าในความคิดก็สิบ่ต่างเลยกับพี่น้องชาวลาวหรือว่าชาวต่างชาติที่ไปพึ่งพาอาศัยอยู่ฝั่งไทยไปทำงานบ่ไปทำธุรกิจนำพี่น้องก็น่าจะได้สัมผัสกับสิบ สิบเอ็ดข้อที่อ่าอ่าผู้ใหญ่ชาวเยอรมันที่เพิ่นอ่า อ่าพูดถึงเนาะพี่น้องสำหรับตัวที่หนึ่งที่เพิ่นพูดถึงเพิ่นว่าอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอยู่เมืองไทยเร็วกว่าอยู่เยอรมันเนาะพี่น้องสำหรับอินเทอร์เน็ตอ่าบ่าวสมจิตก็ได้สัมผัสตัวจริงเนาะพี่น้องก็ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อเนาะพี่น้องการใช้ Wi-Fi เบอร์ ดี แท็ก นี่ถือว่าสุดยอดพี่น้องมีโปรหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าต่อเดือนหรือว่าสองร้อยต่อเดือนสองร้อยห้าสิบ สามร้อยเนาะพี่น้องอิงตามเกรดแต่สำหรับบ่าวสมจิตก็เติมเดือนละสองร้อยก็โอ้ซ้ำสิอัปโหลดคลิปซ้ำสิเบิ่งนอนทั้งวันทั้งคืนเบิ่งก็ได้พี่น้องบ่มีเบิดจนฮอดกำหนดอ่าหมุนเวียนวันที่เดือนที่เพิ่นมาถึงจึงค่อยตัดเนาะพี่น้องสองเพิ่นว่าสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ถือว่ามีความว่องไวทันใจในการซื้อเครื่องซื้อของเนาะพี่น้องอ่าใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวไปสามารถสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code แต่ละร้านค้าก็ได้เลยเท่าที่บ่าวสมจิตเคยเห็นสามแอป หรือว่าคนส่งอาหารเนาะพี่น้องอ่าตัวนี้ก็หลายอยู่เมืองไทย ขอแต่ว่ามีความต้องการตอนเช้าตอนแลงวุ่นๆนี่เลยพี่น้องสมจิตเคยสั่งเครื่องออนไลน์มาโหยพี่น้องมื้อเดียวบางเทื่อสั่งตอนเช้าได้ตอนแลงยอมรับว่ารวดเร็วทันใจอีหลี อ่าตัวที่สี่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าการให้บริการตัวที่ห้า ร้านค้าสะดวกซื้ออ่าที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าทุกๆวันเนาะตัวที่หกโอนเงินกับมือถือผู้รับได้ทันทีอ่าแน่นอนนะพี่น้องอ่าการโอนการการโอนการพากนี่อยู่เมืองไทยนี่โอ้ถือว่าสบายยอมรับว่าสบายสมจิตเคยเคยเคยไปทำงานไทยอ่าสมจิตเป็นคนลาว เคยไปโอนเองเลยก็ได้พี่น้องโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ฮะโอนปุ๊บได้ปั๊บรถอ่านทางต้นทางโอนก็แม่นปลายทางได้ปั๊บรถตัวนี้ก็รวดเร็วทันใจอ่าตัวที่เจ็ด ขอบัตร เอ ที เอ็ม ให้ได้ทันทีเลยพี่น้อง ตัวที่แปดขอขอซิมการ์ดใหม่ที่เมืองไทยได้อ่าขอซิมการ์ดหรือว่าการ์ดโทรศัพท์บ่พี่น้องหรือว่าซิมโทรศัพท์ตัวนี้ก็ได้สามารถซื้อใหม่ได้ตัวนี้ก็เนาะมันเหี่ยมต้องเหี่ยเสียหายก็ขอแต่มีเอกสารไปยืนยันก็สามารถซื้อได้แต่ว่าเมืองไทยต้องมีเอกสารจะเป็นพาสปอร์ตบ่หรือว่า เอ็ม โอ ยู หรือว่าคนต่างชาติเนาะพี่น้องหรือว่าเอกสารอ้างอิงที่มาเพิ่นจังขายเบอร์ให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าว่าอ่าบ่มีเอกสารอ่าไปตัวเป้านี่แน่นอนบ่ได้ซิมการ์ดคือยังว่าเนาะพี่น้องมีเงินแต่ก็ซื้อบ่ได้เพราะเพิ่นเห็นละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่าตัวที่เก้าเนาะตัวที่เก้าก็คือการดูช่องโทรทัศน์ทีวีอ่าจากทางรัฐบาลเนาะพี่น้องบ่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองลาวเนาะพี่น้องเพราะว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมันถึงกันเนาะพี่น้องจานดาวเทียมอยู่เมืองลาวส่วนหลายก็เบิ่งข่าวข่าวจากช่องทีวีอ่าทางประเทศไทยอ่าถ้าว่าไผบ่ได้เบิ่งผ่านโทรศัพท์ก็จะเบิ่งผ่านโทรทัศน์ ก็หลายคนก็นิยมกันเบิ่งเนาะช่องทีวีจากฝั่งไทยอ่าอยู่เมืองไทยเพิ่นว่าอ่าสำหรับช่องทีวีก็บ่ได้เก็บค่าใช้จ่ายหยังก็บ่เห็นเก็บเด้อพี่น้องแต่ละเดือนแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละปีเนาะบ่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าทีวีอ่าก็บ่เห็นว่าทางรัฐบาลเพิ่นเก็บสำหรับอยู่เมืองไทยสำหรับเยอรมันเพิ่นว่าสำหรับเยอรมันแม่นเก็บทุกปีเพิ่นว่าหากะอาจจะแม่นความเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นคนพูดเพิ่นน่าจะ ได้สัมผัสกับตัวเองแล้วเพิ่นจึงเว้าได้นะข้อที่สิบคิดค่าไฟฟ้าเป็นรายเดือน อ่าสำหรับคิดค่าไฟฟ้านี่ก็อยู่เมืองไทยก็คล้ายๆกันกับอยู่เมืองลาวนะพี่น้องเอาตัวจริงในแต่ละเดือนอ่าเฮาใช้เดือนนี้หลายส่ำใดอ่าก็ต้องจ่ายส่ำนั้น ถ้าเดือนหน้าเฮาบ่ได้ใช้ไฟหลายมันก็อ่าบ่ได้จ่ายหนักพอปานใด อ่ามันก็จ่ายอันผ่อนลงตามลำดับนั้นแต่ว่าอยู่เยอรมันเพิ่นว่าจ่ายเป็นรายปีเพิ่นคำนวณให้เป็นปีเลยพี่น้องอ่าแต่ละเดือนนี้จะใช้หลายใช้น้อยก็อิงตามอัตราที่เพิ่นเฉลี่ยมาก็ต้องได้จ่ายนะพี่น้องสำหรับข้อที่สิบเอ็ดแม่น ดนตรีสดอ่าประเทศไทยเจริญกว่าเยอะส่วนหลายประเทศไทยเนาะพี่น้องมักจะมีนักดนตรีเก่งๆหลายมีแทบทุกภาคของเมืองไทย อ่าตัวนี้ถือว่าคล้ายๆกันเอกลักษณ์วัฒนธรรมอ่าทางฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนาะพี่น้องสำหรับการเสพสดดนตรีสดนี่หรือว่าลงคอนเสิร์ตก็แม่นเสียงสดดนตรีสดส่วนหลายก็บ่ได้เปิดเพลงนอกจากอยู่เทคอยู่ผับอยู่บาร์เนาะถ้าเป็นอันลงคอนเสิร์ตหรือว่าการแสดงต่างๆส่วนหลายจะ เสพดนตรีสดแล้วก็นั่งห้องสดนักฮ้องนี่ก็หลายอยู่เมืองไทยยอมรับเลยโอ้โหนักฮ้องนี่มีคุณภาพอีหลีอาจารย์เพิ่นแต่งเพลงนี่ก็บ่ธรรมดานะอันเนื้อฮ้องทำนองนี่ก็ได้ยอมรับเสียงก็ดีทางฝั่งลาวก็ถือว่าปัจจุบันนี้ก็พัฒนาไปได้ไกลพอสมควรเรื่องอันดนตรีหรือว่าอาจารย์ผู้แต่งเพลงเนาะพี่น้องบางคนก็เคยเฮ็ดเคยสนัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สภาก็แต่งเพลงเองแล้วก็ฮ้องเองกวดแก้เองดนตรีเองก็ได้เนาะพี่น้องก็เห็นหลายคนอยู่เขตบ้านบ่าวสมจิตก็ถือว่าสิบเอ็ดข้อที่อันที่อัน อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามานี่ก็ถือว่าเท่าที่บ่าวสมจิตเคยได้ไปสัมผัสไปเบิ่งตัวจริงก็ถือว่าเกือบว่าจะถูกเบิดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องอ่าแต่เพียงแต่ว่าบ่าวสมจิตก็บ่เคยไปเยอรมันเนาะพี่น้องก็เลยบ่ฮู้ว่าสิ่งที่เพิ่นมาเปรียบเทียบนี่มันมันมันแม่นจริงจักเพียงใดหรือจักเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องแต่สมจิตคิดว่าอ่ามันต้องมีความจริงหลายพอสมควรเพิ่นจึงสามารถเอามาอ่าเปรียบเทียบได้เนาะพี่น้องอ่าเป็นจังไดไทยเนาะพี่น้องชาวไทยที่ได้เบิ่งได้พังเกี่ยวกับการเปรียบเทียบทั้งสิบเอ็ดข้อนี้เอาของชาวเยอรมัน ที่เพิ่นทำคลิปให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นว่าประเทศไทยไปได้ไกลแล้วประเทศไทยพัฒนาไป บ่ได้น้อยหน้าประเทศใดในโลกนี้นะพี่น้องพี่น้องชาวไทยบางคนที่บ่สมจิตเคยไปทำงานก็ยังยังบ่นอยู่ได้พี่น้อง ยังบ่นยังเว้าอยู่ว่าอินเทอร์เน็ตอยู่ฝั่งไทยนี่อ่าถือว่ายังล่าช้าหลายเพิ่นว่าอ่าแล้วก็หลายๆอย่างเนาะพี่น้องที่เพิ่นอ่าที่เพิ่นเว้าหั้นนะอ่าสมจิตก็ได้ยินอยู่พี่น้องแต่ว่าสมจิตก็บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้องสมจิตก็คิดในใจว่าโฮบ้านเจ้าซาบ้านข่อยก็บ่ลื่นบ้านเจ้าดอกว่าข่อยคิดว่าถ้าว่าเมืองไทยซาสิเอาส่ำใดว่าสำหรับบ่าวสมจิตเคยใช้สัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทางฝั่งไทยแหละโอ้อยากว่าสุดยอดแล้วพี่น้องบริการดี อ่าถือว่าสมจิตก็มีส่ำนี้นะพี่น้องที่อยากเอามานำเสนอให้กับอ่าท่านผู้ชมนะพี่น้องถ้าว่าบ่าวสมจิตเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆนะพี่น้องอ่าสุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดีสวัสดี